แม่นว่าเอาเด้อเว้าพื้นของกินคอยบ่ยินดียองของไผสิดีลื่นอีสานภาคพื้นห่มฝ่าผ้าแปนทั่วเช่นแควนของกินดินอีสานเป็นอาหารไปหมดหลดบ่มีแนวทิมไปทิมไปตองของดีหาง่ายคันมีคน
แล้วก็ตามสัญญานะคะ วันนี้ร้อยเรื่องเมืองกาญจน์ก็พาคุณผู้ชมออกมา ท่องเที่ยวกันนอกสถานที่นะคะ วันนี้ท่องเที่ยวกันอย่างมีความสุขสนุกกันอย่างมีความรู้กับบริษัท เจทราเวล ค่ะ วันนี้นะคะแอนก็พามาที่ร้านสามชัยกาแฟสดนะคะ ข้างจวนผู้ว่าจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ที่นี่ก็ยังมีความพิเศษเนื่องจากว่าเป็นร้านขายอาหารเช้าที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในแถบนี้เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็วันนี้มาถึงที่นี่แล้วก็จะพาไปทานของอร่อยกันนะคะ ก็คือไข่กระทะนะคะสำหรับชาวอุบลราชธานีไข่กระทะก็ถือเป็นอาหารเช้าในตำนานเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ารับวัฒนธรรมจากประเทศเวียดนามผสมผสานกับลาวนะคะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะว่าคนที่นี่ตอนเช้าเขาทานไข่กระทะกันแบบไหน ตามไปชมข้างในเลยค่ะ
เห็นเจ้าผู้งามถ่ายลำลำอยากขอถามลองเบิ่งเฮิงเหิงจังพออยากพอย่อเบิ่งดีเบิ่งดีอยากพอย่อเบิ่งดี
นะคะ เห็นอาหารเช้ามากมายหลายหลากนะคะ ก็มีตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นอาหารจานเด็ดของที่นี่เลยนะคะ ก็คือไข่กระทะนะคะ ก็เป็นไข่ ไข่ ดาวนะคะ แล้วก็เสิร์ฟอยู่บนกระทะมีหมูยอแล้วก็มีกุนเชียงนะคะ หน้าตาน่ารับประทาน เสิร์ฟมากับขนมปังบาแกตนะคะ ซึ่งก็เป็นขนมปังพื้นเมืองของคนเวียดนามเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทางประเทศลาวเนี่ยก็รับอิทธิพลมานะคะ แต่วันนี้ยังแถมพิเศษอีกชามหนึ่งนะคะ ก็คือยังไงก็ต้องมีข้าวใช่ไหมคะ วันนี้ก็มีโจ๊ก หนึ่งชามนะคะ แล้วที่นี่นะคะที่เด็ดอีกอย่างนึงก็คือมีต้มเลือดหมูนะคะ ก็ดูท่าทางว่าโอ้ยแขกเข้ามาทานเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดูค่ะว่ารสชาติเด็ดดวงสักขนาดไหน
ลอยลงตุ่มเปิดฟังเถิดเทิงกองตบสาวขุดกบก่อนเงืองเติงดังตุ่มเปิดฟังเถิดเทิงกองทนสองมือย้อนตุ่มตาตุ่มตับผู้สาวตีกองน้ำดังมาตุ่มเตินเขาอยากสิเอิ้นเห็นเจ้าผู้สวยผู้สวยไว้เห็นเจ้าผู้งามถ่ายลำลำอยากขอถามลองเบิ่งทั้งเหิงจังพออยากพอย่อเบิ่งดีเบิ่งดีอยากพอย่อเบิ่งดี
และตอนนี้นะคะ เจทราเวล ก็พาเรามาถึงที่แห่งนี้ล่ะค่ะ อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะคะ เป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ เจ็ดสิบสี่ นะคะ ของประเทศไทยค่ะ เห็นไหมคะ ด้านหลังมีตรงนี้แหละค่ะ คือจุดชมวิวนะคะ ด้านหลังก็เป็นแม่น้ำโขงนะคะ ในช่วงนี้ก็ยังเป็นฤดูฝนนะคะ จะเห็นว่าแม่น้ำก็ไหลเชี่ยวเลยทีเดียวนะคะ น้ำออกจะเป็นสีแดงๆนิดนึง เนื่องจากว่าช่วงนี้ฝนตกตลอดนะคะ ทิวทัศน์สวยงามมากเลยค่ะ ในพื้นที่บริเวณนี้นะคะ เราก็มีจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือว่าเป็นจุดของภาพสีน้ำนะคะ ซึ่งมีอายุกว่า สี่พัน ปี นั่นหมายถึงว่า ชัดเจนแล้วว่าที่แห่งนี้นะคะ มีมนุษย์อาศัยอยู่ สี่พัน ปีมาแล้วค่ะ ก็ถือเป็นจุดที่เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ คุณผู้ชมคะ และตอนนี้นะคะ ก็แอร์ก็อยู่กับมัคคุเทศก์คนเก่งประจำทริปของเรานะคะ ไกด์รุธค่ะ สวัสดีค่ะ ไกด์รุธแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ ครับกับผมไกด์นิรุตเหลืองอารามนะครับเป็นมัคคุเทศก์ของบริษัทเจทราเวลกาญจนบุรีนะครับมีการทำทัวร์ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศในกลุ่มภูมิภาคอาเซียนนะครับและในวันนี้เนี่ยพวกเราก็อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่เจ็ดสิบสี่ของประเทศไทยนะครับและสำหรับอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับก็จะอยู่ในการดูแลของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อืม
แต่ถ้าหากว่าเราเดินลงไปด้านล่างก็จะพบกับภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์ สี่พัน ปี
ค่ะ
ที่บอกเล่าเรื่องราวในอดีตนะครับว่าดินแดนแห่งนี้นั้นเป็นดินแดนที่ลี้ลับ
ค่ะ
จนในที่สุดเนี่ยมีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากร
ค่ะ
ได้มาค้นพบภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์ถ้าหากว่าเราสังเกตจะเป็นลักษณะรูปริ้วๆรวงๆเราสันนิษฐานว่านั่นคือรวงข้าวคืออาชีพของคนในพื้นที่แถบนี้ ได้เห็นภาพวิถีชีวิตในลักษณะที่ออกมาเป็นสัตว์เช่น โคกระบือสุนัขสัตว์เหล่านี้มีวิถีชีวิตความผูกพันกับคนในแผ่นดินอีสานแผ่นดินริมแม่น้ำโขงและที่ขาดไม่ได้ก็คือรูปพันธุ์ปลานะครับเพราะว่าพื้นที่แห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ด้านพันธุ์ปลาอย่างมากในลำน้ำโขงที่เราเห็นอยู่ทางด้านหลังของเราสองคนเนี่ยนะครับก็จะเป็น
ค่ะ
แม่น้ำสายนานาชาติที่หล่อเลี้ยงผู้คนถึงหกประเทศร้อยกว่าเผ่า
อืม
นะครับแล้วก็มีพันธุ์ปลาถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าชนิดนะครับที่ลำน้ำโขงแห่งนี้นะครับสำหรับภาพเขียนสีนั้นจะอยู่ในการดูแลของ
อืม
กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
ค่ะ
ครับผม
โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ คนบริเวณเนี้ยเขามีความเชื่อยังไงกับภาพเขียนนี้ไหมคะมีเรื่องเล่ามีตำนานอะไรต่าง
ครับเขาก็เชื่อว่าเป็นเป็นตำนานแห่งความลึกลับลี้ลับแต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีภาษาเขียนถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
เราไม่มีตัวอักษรเราถือว่ามันเป็นเรื่องราวก่อนประวัติศาสตร์ดังนั้นสิ่งที่มันจะสื่อได้ก็คือรูปภาพและเราก็เชื่อว่าคนสมัยก่อนต้องการจะสื่อต่อมาให้กับรุ่นลูกหลานได้เห็นว่าพื้นที่แห่งนี้มีความสำคัญมีความอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีความลี้ลับอยู่ในตัว
ค่ะ
นะครับ
แล้วมีกล่าวถึงไหมคะว่าสีที่ใช้เนี่ยทำมาจากอะไรเพราะว่าสี่พันปีมาแล้วเนี่ยเราก็ยังมองเห็นเป็นสีอยู่อะนะคะ
ครับ อ่ายังไม่ลอกเลย ครับ ครับสำหรับสี
ค่ะ
ครับสำหรับสีที่ได้ใช้อยู่นะครับถ้าเราลงไปเห็นจะเป็นลักษณะเป็นสีแดง
ค่ะ
แต่ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วถือว่านำแร่ชนิดหนึ่งที่เป็นลักษณะสีดำมาบดให้ละเอียดนะครับแล้วผสมกับน้ำจะแปรเปลี่ยนสภาพเป็นสีแดงนะครับแล้วก็เขียนเป็นรูปร่างต่างๆนะครับในในลักษณะอย่างนี้และนอกจากนี้นะครับในในเวลาที่เป็นยามหน้าแล้งเราก็จะพบกับฝูงหมูป่าเนี่ยเดินเข้ามาในในที่แห่งนี้แต่แต่ในอดีตนะครับเราเชื่อว่ามีโขงช้างเนี่ยขนาดใหญ่เดินตามลำน้ำมานะครับแล้วชาวสวยหรือว่าชาวกุยเขาจะเรียกช้างเนี่ยว่าเจียง
น่าสนใจ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จึงเรียกพื้นที่แห่งนี้ว่า โขงเจียม
โขงเจียมอืม
นะครับและเพี้ยนมาเป็นโขงเจียมในปัจจุบัน
ค่ะ
สำหรับทางฝั่งนู้นก็คือแขวงจำปาสักของทางสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเป็นแขวงที่อยู่ใต้สุดของประเทศลาวนะครับ
ค่ะ ค่ะคือโอ้โฮน่าสนใจมากๆเลยนะคะค่ะแล้วก็เราจะไม่อยู่กันแค่ผาแต้มนะคะเราก็ยังจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปถึงจำปาสักเลยทีเดียว
อ่า ใช่ครับ
กับ เจทราเวล ค่ะยังไงก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องอย่าเพิ่งหนีเราไปไหนนะคะ
ครับ
ติดตามเราไปจนจบ
แม่นว่าเอาเด้อบ่พื้นของกินคอยบ่
ทริปค่ะสนุกแน่นอน
ครับ
ยินดียองของไผสิดีลื่นอีสานภาคพื้นผมฝ่าผ้าแบนทั่วเช็ดแควนของกินดินอีสานเป็นอาหารไปหมดหลดบ่มีแนวทิมไปทิมไปตองของดีหาง่ายคันมีคนมีให้ให้เอาไว้อย่ากินอย่ากินให้เอาไว้อย่ากิน